Salmon Podcast มันสดอร่อย
Theory of Love
ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบ สวัสดีค่ะแฟนๆ Theory of Love ทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่ปีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอปีจากเพจ Theory of Love ครับ
กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในรายการ Theory of Love ทุกวันพุธนะคะ ลืมสโลแกน <laughs> ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบ
โอเค
ทาง Salmon Podcast นั่นเอง
ครับ
เราว่าเราทำอารมณ์ไม่ถูกแหละ <laughs> แต่ก็จ
<chuckles>
ริงๆต้องบอกว่าที่มาของ topic เนี้ยเป็นข่าว
อา
เป็นอุ้ยมากๆเลยในช่วงแบบปลายปียันมาถึงตอนนี้
อือฮึ
แล้วพีทุกข่าวเลยว่ะ
อืม แล้วมันมาต่อเนื่องกันด้วยเนาะ
โอ้มันเหมือนแบบเอาละบ้านนั้นทำฉันก็จะทำ <laughs> จริงๆเรื่องนี้ได้ยินมานานแล้วเหมือนกันเนาะ
<chuckles> อา ใช่ๆ
มันจะมีแทรกๆมา
อืม
ยิ่งมีช่วงที่โหนกระแสพูดบ่อยก็จะ ถ้าเป็นล่าสุดที่ออมได้ทราบมาจะเป็นไอ้นี่เว้ย
อืม
จะเป็นที่เขาจูบลาสามีที่เป็นพ่อเลี้ยงอ่ะโอ้ยตราตรึงหัวใจ
อา
แล้วแม่ก็ต้องวิ่งหนี ดงตีน <laughs> ใช้คำนี้เลย
อา
คือต้องบอกว่าความที่สังคมไทยมันให้ค่ากับอี wording นี้เหลือเกินในความเป็นแม่เนี่ย
อืม
แล้วก็ทุกคนก็จะ มา project ซ้ำๆว่าเป็นผู้หญิงอะไม่เป็นแม่ไม่ได้
อืม
ออมไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษมีคำว่าเพศแม่ไหมมีปะในวาทกรรมตะวันตก
ไม่รู้อะ Motherhood เหรอไม่
ความเป็นแม่แต่มันจะไม่ใช่เพศแม่
อืม
ใช่ไหมแต่คนไทยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก
อืม
แต่ก็ยังมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น
ครับ
ที่มันเกี่ยวข้องกับรายการนี้เพราะมันก็คือเรื่องคนสองคนนั่นแหละก็คือหญิงหนึ่งชายหนึ่งมีความรักกันนั่นนี่เนาะ
อือฮึ
มีลูก ทีนี้ถึงเวลาด้วยเหตุต่างๆนานา
อืม
ไปต่อไม่ได้
อืม
แต่มันมีเด็กหนึ่งคนที่เกิดจากกระบวนการนี้
อะฮะ
แล้วเขาจะกลายเป็นตัวแถมอะ
อืม
ในหลายๆเคสที่แม่ไปเริ่มต้นครอบครัวใหม่
อือฮึ
พ่อเลี้ยงก็จะทำร้ายลูกต่างๆนานา
อืม
จะด้วยเรื่องเพศ ด้วยการทุบตี
อืม
อ่ะแล้วเราจะเจออะไรคล้ายๆกันว่า ฝั่งผู้หญิงเขาจะไม่ช่วยลูกอ่ะ
อืม
เขาจะเชียร์ผู้ชาย
อืม หรืออย่างหนักก็คือ
ช่วยผัวด้วย
อืม
ตีไปเลยด้วยนี่ไง
ครับ
มันสวนทางกับ ระบบศีลธรรมอะเนาะแต่ว่าในทางวิวัฒนาการอะมันก็มีคำตอบ
อืม งงอะสิ
ซึ่งงงอะเด้ <laughs> งงอะเด้เพราะในทางวิวัฒนาการเราพูดกันตลอดว่าการมีเด็กมันสำคัญมาก
อะฮะ
แล้วทำไมอยู่ดีๆตีเด็กเฉย
ใช่
เรียกว่าเป็น minority report <laughs> ก็มีคำตอบเหมือนกันเนาะ
<chuckles> อะฮะ
เรามาคุยกันถึงความเป็นแม่ก่อน
อืม
ฉันก็จะขออนุญาตลีดทั้งที่ไม่มีลูกเป็นของตัวเอง
ใกล้แล้ว ๆ
กล้าละแต่ก็อินมากนะนี่ <laughs> ที่อาการเนี่ยไม่ไปลุกกี้มัมอ่ะเพราะเขาไม่ได้ใช้ทฤษฎีวิวัฒนาการตอบเว้ยเขาก็คงจะแบบ มึงตีลูกทำไมอย่างงี้
<chuckles>
แต่ฝั่งเนี้ยมันก็มีคำตอบ
อะฮะ อา
คือพอเราในการที่แบบอย่างที่บอกว่า ตามวิวัฒนาการเนี่ยการมีเด็กการสืบทอดทายาทมาสำคัญเนาะดังนั้นน่ะเมื่อแม่จะต้องมีเด็ก
อา อืม
ทางชีววิทยาเขาก็มีเหมือนตัวช่วย
อืม
ที่ทำให้เราเป็นแม่ได้ดีขึ้น
ทำให้เรารักลูก
มัน ใช่มันก็คือ
อืม
ฮอร์โมนออกซิโทซินนั่นเอง
ครับ
ออกซิโทซินเนี่ยนางมี nickname หลายอย่างมากค่ะนางเป็นฮอร์โมนแห่งการกอดนางเป็นฮอร์โมนแห่งความไว้ใจ ฮอร์โมนแห่งความผูกพัน
อืม อืม
ซึ่งก็ดูเป็นความเป็นแม่เป็นลูกเนอะ
ครับ
แล้วมันก็มีฮอร์โมนไอตัวเนี้ยมันมีหน้าที่กับผู้หญิงโดยตรง
อืม
เรียกว่าพอท้องอ่ะระดับมันก็เริ่มสูงขึ้นเลย
ครับ
ตอนคลอดอะค่ะออกซิโทซินมีหน้าที่ในการกระตุ้นการหดรัดตัวของมดลูก
อือฮึ
อ่ะกล้ามเนื้อเรียบเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อเรียบซึ่งก็จะเชื่อมโยงกับไมเกรนต่างๆนานาซึ่ง
อืม
ออกซิโทซินเนี่ยยิ่งทำงานเยอะ
อืม
มันก็ทำให้การคลอดง่ายขึ้นเพราะว่าปากมดลูกมันเปิดขึ้น
อืม มันก็จะบีบมดลูกคือจริงๆคือออกซิโทซินในทางการแพทย์คือใช้เป็นยาเร่งคลอดเลยก็คือให้แล้วมดลูกจะบีบตัว
ซึ่งบางเคสคือมีน้อยก็คลอดยากด้วย
อาใช่ก็ต้องให้ยาตัวนี้เสริมเข้าไป ครับ
ซึ่งยาตัวนี้ตลกมากอันนี้เราเคยได้ยินพี่ปีนี่แหละพูดว่าแบบหนูอ่ะหนูงงงหนูสาวตัวนึงอย่างเงี้ย
อืม อืม
ฉีดออกซิโทซินปั๊บเป็นแม่
อืม
ไปอุ้มลูกให้เขา
อืม
คืออลังการ
ไปเลี้ยงลูกคนอื่น
ทีนี้ ช่วยคลอดแล้วพอคลอดออกมาแล้วออกซิโทซินก็ช่วยเรื่องน้ำนมอีก
อาใช่
ทำให้มีน้ำนมทำให้เด็กมีนมกินแล้วก็แบบบ้านไหนที่มีการให้นมค่อนข้างนาน เขาก็จะมี bonding ต่อกันเยอะ
อืม
อันนี้เป็นเพราะว่าอย่างที่ออมบอกว่าออมอ่ะหย่านมเร็วกว่าน้อง
อืม
เขาก็ซี้กว่าแม่
อืม
ซี้กับแม่มากกว่าออมแบบเยอะเลยเพราะว่าน้องออมกินนมกับ3
ครับ
ขวบ
โอ้เหรอ
โหด
3ขวบเลยเหรอ
2ออมว่าอย่างน้อยก็2นะคือนานอ่ะ
อ๋อ
คือเอางี้เรามีความทรงจำตอนเด็กๆที่เราจำได้ว่ามีคนแซวว่ายังไม่โรคนมอีกเหรอ
อืม
แสดงว่ามันต้องมานานผิดปกติอ่ะ3อาจจะเวอร์เนาะแต่คิดว่า2แบบ
อือๆ อือๆๆ
จัดๆเลยอ่ะแล้วเขาก็จะสนิทกันแบบ คนนึงป่วยคนจะรู้อะไรเงี้ย
เหรอ
เบอร์นั้นเลยแต่ก็ยังแบบว่า
อ๋อ
โตเป็นหนุ่มแล้วก็ยังแบบติดแม่อยากเล่นกับแม่อะไรเงี้ย
อืมดีจังเลยครับ
แล้วก็ไม่ค่อยป่วยทั้งที่จริงๆผ่าคลอดทั้งคู่
อืม
ก็จะงี่เง่านิดนึงบ้างก็จะปัญหาเยอะหน่อยเวลาออกมาแล้วอย่างเงี้ยเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรแต่ว่าเรียกว่านมแม่ก็ช่วยไว้ระดับนึง
อะฮะ อาเพราะนมแม่ก็มีภูมิคุ้มกันที่ส่งไปให้
ลูกี้มัมเวอร์
<chuckles>
<laughs> รณรงค์นะคะ ต้องกินนมแม่นะ
อา
ทีนี้ไอ้ช่วงพ้นการให้นมไปละทีนี้เริ่มการให้นมอาจจะจางไปแล้วแต่ละบ้านบางบ้านสะดวกกี่ปีกี่ปีว่าไปในช่วงที่เลี้ยงลูกอ่ะทุกครั้งที่อุ้มทุกครั้งที่กอดทุกครั้งที่สัมผัสอ่ะมันก็ช่วยสร้างความผูกพันระหว่างแม่กับลูกให้มากขึ้น
อืม
อยากได้ตัวอย่างที่ชัดเจนก็เชิญที่เพจ Facebook นายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์
ครับ <chuckles>
การเป็นแม่ที่มองเห็นได้การเป็นแม่ที่มีอยู่จริง ก็เป็นส่วนหนึ่งของออกซิโทซินเหมือนกัน
อา อา
เอาเคยได้ยินเขาบอกว่าตอนเล็กๆอ่ะเราไม่ค่อยเห็นอะไร
อือฮึ
เราไม่เห็นอะไรใช่ไหมพี่เขาบอกว่าอะไรวะเขาใช้คำว่าแม่คือแอนิเมชัน
อืม อืม
คือเราเห็นแต่ภาพ ถ้าเขาไม่มาจับไม่มาสัมผัสเราก็จะไม่รู้ว่าเขามีอยู่จริง
อา
ดังนั้นการอุ้มการโดนตัวมันสำคัญมากในช่วงวัยแบบเด็กๆหมอประเสริฐใช้คำว่าอะไรนะ
อะฮะ
ลูกร้องเราชาร์จ
อืม
เขาอุ้มเลยไม่ต้องไปกลัวติดมือเพื่อให้เขารู้ว่ากูอยู่นี่
ครับ อืม
นี่แม่นะอย่างเงี้ยค่ะ
อือๆ
ออมก็เชื่อว่า process ตรงนี้แหละมันก็ทำให้ออกซิโทซินยิ่งเพิ่ม ตั้งแต่คลอดไปจนถึงนาทีที่เราเลี้ยงซึ่งตรงนี้มันทำให้ทั้งแม่และลูกผูกพันกัน
อืม อืม อืม
อันนี้ก็คือแน่นอนนี่แหละคือความเป็นแม่ที่ชีววิทยาให้เรามา
ครับ
โอ้มาฟังมาถึงตรงนี้บางคนก็แบบเอาละ <laughs> มันน่ารักมากเลยจะต้องมีแล้วอย่างนี้นะ
<chuckles>
แต่ซึ่งไอ้ process อันเนี้ยนอกจากออกซิโทซินแล้วอ่ะ
อืม
มันยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ทฤษฎีวิวัฒนาการให้มา อันนี้พี่ปีเป็นคนบอกดิฉัน
ครับ
ว่าสมัยก่อนเวลามีเด็กขึ้นมาเนี่ยอะไม่รู้เคยดูในหนังไหมไอ้ part การคลอดลูกเนี่ยผู้ชายไม่ได้ involve เนาะ
อืม
เขาจะยืนอยู่นอกห้องก็มีหมอตำแยกับเรากับแม่เราอย่างเงี้ยนะ
อือๆๆอาๆๆ
ทีนี้พอเด็กมันออกมา ใครจะรู้แน่แก่ใจว่าเด็กคนนี้เป็นลูกฉันมากกว่าแม่ที่คลอดอ่ะ
อะฮะ
แม่ก็ต้องรู้
อืม
แล้วแม่ไปปากันแหมกับใครมาหรือเปล่าแม่เท่านั้นที่รู้อีกเหมือนกัน
ถูกต้อง
ถ้าแม่มีสามีคนเดียวไอ้นี่ก็คือลูกคนนั้นแหละเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วก็แน่ใจ
อืม อืม ครับ
ซึ่งพี่ปีเคยบอกเอาว่าอะไรนะเราจะไม่เลี้ยงลูกคนอื่น
อืม
ถูกไหมคะ
ก็คือในเชิงเขาเรียกในเชิงชีววิทยาในเชิงวิวัฒนาการในการเลี้ยงลูกคนอื่นมันคือแบบ เสียเปรียบอย่างมากเลยอะ
เวสคอร์ต
เหมือนแบบว่าเฮ้ย DNA เราไม่ได้ถูกส่งทอดต่อไป ไปทำให้ DNA คนอื่นมันถูกส่งทอดมากขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือมันเสียเปรียบสุดๆเพราะฉะนั้นก็จะแบบมันก็จะมีความแบบไม่อยากโดยจิตใต้สำนึกที่จะต้องเลี้ยงลูกคนอื่น
เลี้ยงลูกคนอื่น อันนี้เชื่อมโยงไปที่หลายๆอย่างเลยทั้งจะไม่ชอบผู้หญิงที่ดู มีความสามารถที่จะไปกับใครก็ได้
ผู้หญิงที่แบบดูเฮ้ยเจ้าชู้ก็จะแบบ
ไอ้ mindset แบบนั้น ก็มาจากความรู้สึกเรื่องฉันจะไม่เลี้ยงลูกคนอื่นเหมือนกัน
อา ใช่ๆเพราะว่าผู้ชายไม่อยาก ก็หลักๆก็คือไม่อยากเลี้ยงลูกคนอื่นก็เฮ้ยคนไหนที่ดูท่าทางแบบเฮ้ยเขาอาจจะมีอะไรกับใครก็ได้นะ เราก็จะ
ในระดับจิตใต้สำนึกนะ
อา
<laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวจะ slut shaming อีกแต่ว่าก็กลัว
ครับ
เป็นความกลัวที่จะสูญเสียทรัพยากรเพราะว่าเลี้ยงเด็กคนนึงวุ่นวายมากจริงๆ
ครับ ต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนมันไม่มีถุงยางไม่มีคุมกำเนิดอะไรอย่างงี้เนาะ
อันนี้มันเชื่อมโยงหลายอย่างเลยนะแบบ
อืม
ลองมองว่าสมัยนี้เราก็อาจจะมองว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน
อืม
จะทำอะไรกับใครก็ใส่ถุงยางไปสิก็ป้องกันไปสิเนาะ
อืม ครับ
ทีนี้สมัยก่อนนะต่อให้อยากกันมันก็กันไม่ได้อะแก
ถูกต้อง
that's why เขาถึงต้องกลัวมากว่าลูกสาวจะไปพลาดท่าเสียทีแล้วมันจะเป็นปัญหาขึ้นมา
ครับ อืม
ล่าสุดคือ TikTok เขาชอบแชร์กันมากเลย ไม่รู้ใครเคยได้ยินหรือเปล่าที่เป็น sound เสียงแบบพ่อบุญช่วยคนสวนอะ
คือไงอะ
มันมาจากอีพริ้งคนเลืองเมืองไว้พี่
มันเป็นยังไงแล้ว
มันตัดตอนมาจากละครคือพริ้งอะเขาจะเป็นผู้ชายที่มีแฟนหลายผู้หญิงขอโทษพริ้งเขาก็จะแบบว่ามีแฟนหลายคนใช่ป่ะ
อะฮะ
แต่ทีเนี้ยในช่วงก่อนที่เขาจะเข้าไปหาผู้ชายคนไหนหรือเข้าไปคุยกับใครอะเขาจะเหมือนมี
อืม
monologue ที่พูดคนเดียว
อืม
ว่าชีวิตเขาใน stage ต่อไปกับผู้ชายคนนี้จะเป็นยังไง
อ
เขาจะ plan ก่อืน
ม
ทีนี้มันก็ เหมือนเขาเจอ คนสวนเป็นน้องผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเด็กหนุ่มที่ฝักใฝ่ในการจะทำไร่ทำนาเป็นของตัวเอง
อืม
แต่เป็นญาติห่างๆ
อืม
คือไม่มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดง่ายๆ
อะฮะ
อ่ะก็มองเขาแล้วว่าหล่อดีก็เลย plan ว่าพ่อบุญช่วยชาวสวน
อา
ก็เล่าว่าชีวิตคนสวนเนี่ยมันน่าสนใจยังไงแล้วฉันน่ะอยากไปลองใช้ชีวิตแบบนั้นก็เลยกดดู
อา
ก็เป็นละครในแบบ ใน YouTube อะแก2523อะไรแบบเนี้ย คุณวิยดายังสาวนะก็นั่งดูแล้วก็พบว่า
<chuckles>
เฮ้ยมึงมัน matter
<chuckles>
คือ
อะไร matter อะไร
เราก็มอง
matter
การคุมกำเนิดมัน matter
<chuckles> อ๋อโอเค
คือคุณพริ้งเนี่ย
<chuckles>
ชาร์จใครก็ติดลูกหมดเลย
<chuckles> โอเค
ทีนี้พอเขาไม่พร้อมแล้วเด็กไปไหนอะ
อืม
แล้วก็พบเด็กถูกทอดทิ้งจำนวนมากในละครพริ้งคนเลืองเมือง
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ายุคนึงเนี่ยมันไม่มีการคุมกำเนิดอะ
อืม อะฮะ
มันไม่แปลกอะไรที่พ่อแม่จะรู้สึกว่า จะดีเหรอวะ
อา
เพราะเราดูละครเด็กๆเคยค้านไหมว่าแบบเอาก็เขารักกันชอบกัน
อืม
จะเป็นอะไรไป
อือฮึ
แต่ลองคิดภาพว่าอย่างคุณช้างคุณแผนเนี่ย
อืม
มึงวันทอง15ยัง
อืม
15หรือยังก่อน
<chuckles>
มันก็ไปติดเด็กมานี่ไงแล้วก็กลายเป็นปัญหาของสังคมว่า
<chuckles>
ครอบครัวจะเอายังไงอ่ะ พี่ขำอะไร
ไม่กำลังคิดว่าไอ้ลูกวันทองอะชื่ออะไรวะ
คุณแผน
ไม่ลูกนะ
ใช่ ไม่ใช่คุณแผนอ๋อพลายแก้ว
เออ
พลายงามปะวะพลายงามอ่ะกูเรียนวรรณคดีมาจริงปะเนี่ย
เออเออคือรู้สึกว่า <chuckles> มันเป็นเด็กมีปัญหาหรือเปล่าหมายถึงว่าอย่างงี้อะไร
เอาก็ดูมีนะอ่ะ
ใช่ไหม
ก็โดนขุนช้างไล่ตี
อา
นี่ตามนี้เลย พ่อเลี้ยงไล่ทุบ
เออว่ะ เขาอาจจะมี trauma บาดเจ็บจิตใจเหมือนกันนะ
เช็ดแค่ เหมือนคอร์สกับ point of view ยังไงอย่างนั้น
เออ
ใช่นี่แหละพลายงามพลายงามขอโทษทุกคนด้วยค่ะพลายแก้วชื่อพ่อมันตอนเด็กลืม
อือฮึ
คือเนี่ยตัวอย่างของเด็กมีปัญหา
อืม
พ่อก็รวยพ่อก็เจ๋งแม่ก็สวย
อืม
พ่อเลี้ยงรวยด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่เรื่องเลี้ยงไม่ได้ด้วย
อืม
ไม่ใช่ลูกเขาไงเขาจะเลี้ยงทำไมอ่ะ
ครับ ครับ
เนี่ยเอาท่อนซุงไปทุบแกคิดภาพท่อนซุงทุบเด็ก
อื้อฮือ
รอดมาได้เพราะมีพระพลาย
ผี <chuckles>
<laughs> อะไรวะเนี่ย แกคิดดู ดังนั้นน่ะเนี่ยมันไม่มีใครอยากเลี้ยงลูกคนอื่นหรอก
อะฮะ
แล้วก็เลยการชิงสุกก่อนห่ามมันเลยเป็นเรื่องที่ matter มากยุคนึงว่าอย่าไปยุ่งกับผู้ชายเขาไม่ได้กลัวอะไรเลยเขากลัวหล่อนติดเด็ก
ครับ อืม
เนี่ยแล้วมันก็นำมาสู่สิ่งนี้
อืม
พูดแล้วก็เหมือนแก่นะแต่มันก็จริงอะแบบถ้าดูแลไม่ได้อะเนาะ
อืม ใช่ๆ
ดังนั้นเรียกว่าโอเคความเป็นแม่มีอยู่จริง
อืม
แต่จุดหนึ่งอะบทบาทความเป็นแม่มันก็สั่นคลอนจริงๆใช่เพราะว่ามันจะเกิดปัญหาเรื่องนี้ขึ้นต่อเมื่อ
ครับ
คนเป็นแม่เขาแบบอยากเริ่มใหม่กับใครสักคน
อา
มีลูกติดไป
ครับ
ทำไมขุนช้างถึงอยากตีลูกขุนแผนคะพี่ปี
<chuckles> ก็ มันมี2เรื่องนะก็คือเรื่องทำไมผู้ชายพ่อใหม่พ่อเลี้ยงถึง
ถึงเกลียดลูกที่มาจากลูก
ถึงอยากทำร้ายลูกเลี้ยงอ่ะและทำไมที่แบบน่าสงสัยยิ่งกว่าคือทำไม
ลูกติด
แม่
ถึงจอยถึงไปเห็นด้วยกับสิ่งนี้เพราะว่าอะอย่างที่บอกว่าวันทองเขาไม่ได้เห็นด้วย
แท้ๆ แม่
อันนี้ก็เป็นตัวละครนะ
อะฮะ
เขาก็ยืนยันหนักแน่นว่าอย่ามาตีลูกฉันอะไรเงี้ย
อืม
แต่ไอ้บ้านที่ตีเนี่ยทำไม
ทำไม หรือแม่จะเป็นคนฆ่าลูกเองด้วยซ้ำ ในบางกรณีเนาะก็มาเริ่มกันที่ตัวว่าทำไมพ่อเลี้ยง ถึงชอบตีก่อนจริงๆคือเขาบอกว่าไอ้เขาเรียกว่าการไอ้ homicide หรือว่าการแบบ ฆ่ากันในครอบครัวหรือการทำร้ายกันในครอบครัวทำร้ายเด็กอะเนาะ เขาบอกอันดับหนึ่งเลย ก็คือเกิดจากไม่ใช่พ่อแม่ตีกันนะแต่เป็นพ่อเลี้ยงตีลูก
ลูกเลี้ยงลูกติด
ลูกติดเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยมาก แล้วก็ เขาเอาไปเป็นตัวแบบ prediction เลยในเมืองนอกคือแบบว่าเมื่อใดก็ตามที่แบบมันมีครอบครัวแบบประมาณเนี้ยเขาจะต้องอาจจะเข้าไปติดตามนิดนึงว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์นี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เอาว่าก่อนลงไม้ลงมือเลยเป็นการป้องกันไว้ก่อนเพราะมีความเสี่ยง
ใช่ ใช่ประมาณนี้ ซึ่งเหตุผลมันก็จริงๆก็คือเป็นเหตุผลแบบง่ายๆเพราะว่าจริงๆมันเหมือน นกกระเหว่าอ่ะคือกับที่มันมาไข่ไว้ในรังคนอื่น ถ้านกตัวนั้นน่ะรู้เมื่อไหร่ว่าไอ้นก ไอ้ไข่อันเนี้ยมันไม่ใช่ไข่มันอ่ะมันเขี่ย
แกไม่ใช่ลูกฉัน
มันเขี่ยทิ้งเลยนะนี่คือลักษณะที่ มันไม่ได้แบบเฮ้ยฉันสงสารไอ้ลูกนกกระเหว่ามันจะอยู่ยังไงไม่สนใจ
แล้วลูกฉันจะกินอะไรล่ะ
ใช่เพราะว่าสิ่งที่มันต้องการคือมันต้องการที่จะ ดำรงเผ่าพันธุ์ของมันเองไม่ใช่ต้องการดำรงเผ่าพันธุ์ของคนอื่น เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับซึ่งก็ตรงไปตรงมาในเชิงวิวัฒนาการเนาะ ทีนี้มาต่อกันด้วยว่าของแม่ซึ่งเป็นสิ่งที่เฮ้ยสงสัยเฮ้ยแล้วแม่ที่มันแบบว่าเราอุตส่าห์เล่ากันมาเนาะว่าแบบเฮ้ยทำมีทั้งความรักความอะไร
อันความ
ออกซิโตซิน
รักของแม่นี้
ออกซิโตซินหลั่งทำให้รักลูกมากๆอะไรแล้วทำไมถึงไปตีลูกไปฆ่าลูกล่ะ คือ เหตุผล หลักๆนะครับก็จะมี3เรื่องนะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็ข้อที่1ก็คือ1ก็คือแม่ที่มีลูกติดครับ ในอดีตนะครับต้องเน้นว่าในอดีต ยากมากเลยที่จะมีแฟนใหม่เพราะในอดีตเนี่ย มันเป็นข้อเสียเปรียบทางธรรมชาติมากๆถ้าคุณจะต้องเสียทรัพยากร ก็คือพ่อเขาก็ไม่อยากเสียทรัพยากรในการเลี้ยงคนที่ไม่ได้มี DNA ของเขาอ่ะ
กวางหนึ่งตัวกินได้5คนน่ะเขาอยากให้ลูกปะล่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่อยากแล้วเนาะอันที่หนึ่งเพราะฉะนั้นแม่ที่มีลูกติดก็จะหา แฟนใหม่ยากจริง
ไม่ได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคน
<chuckles> จริงๆแม้แต่สมัยนี้ก็ตามนะ
แอบมี condition ยังมี
ถ้าผู้ชายแบบเฮ้ยโหเฮ้ยเขามีลูกติดมันคิด คิดอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
ต้องใช่แต่ว่าถามว่ามันก็ไม่ได้ปิดตายมันมีเพียงแต่ว่าก็ต้องนับถือน้ำใจผู้ชายคนนั้นน่ะ
ใช่ อืม
เอาจริงๆไม่นานมาเนี้ย
อืม
ไม่ใช่ไม่นานเราว่าเขาต้องมีคนเคยฟังพุทโธพุทโธเทปเนี่ย
อือฮึ
ที่ผู้หญิงอ่ะแบบ เหมือนกับว่าเขาไปมีอะไรกับแฟนเพื่อนจนท้อง
อืม อืม
แล้วบอกใครไม่ได้
อืม
ก็ต้องเลี้ยงเด็กคนนี้ไว้เองถูกไหมผู้ชายไม่รับด้วย
อืม อืม
ไม่รับไม่พอเขาไปได้คนมาจีบ
อืม
คนที่มาจีบ happy
อืม
เลี้ยงลูกเขา เลี้ยงมาจน 13
อืม อืม
อ่ะแล้วตัวเองอ่ะกลับไปเจอพ่อเด็ก
อืม
กลับไปคุยกับเขาอีก
อื้อฮือ
จำได้ว่าเทปนั้นก็คือผู้หญิงคนนั้นโดนด่าแบบ
อ๋อ
เพราะนี่ไงเราแวลูมากเลยกับการที่ผู้ชายสักคนหนึ่งจะแบบเอ้ยลูกใครเราก็รักอะไร
อะฮะ
ซึ่งถือว่ามันหายากมันแปลกไง
หายากหายากจริงๆ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือข้อที่หนึ่งที่ทำให้การมีลูกคนเดิมต่อเนี่ยมีปัญหาเนาะ ข้อที่สองก็คือ ถ้าแม่เลี้ยงลูกคนเดียวในอดีตอันนี้ตอนที่เราอยู่ในป่า
เอาแบบต่อให้แม่จะไม่อยากเริ่มใหม่เลยนะ
อืม
แม่ยินดีจะกระเตงลูกไป
โอกาสที่ลูกคนเนี้ยจะมีชีวิตรอดก็ต่ำอยู่แล้วเพราะว่า ในอดีตคือเราอยู่ในป่าแล้วก็แบบว่าแม่ก็คือต้องอุ้มลูกอยู่ตลอดเวลาเนาะ
อยู่แบบเหยื่อ
แล้วทีนี้แบบแล้วสมมุติเราจะไปหาอาหารนี่มันก็คือมีแต่ความลำบากอะ และยิ่งไม่มีพ่อด้วยคือแปลว่ามันไม่มีคนที่จะเอาอาหารมาให้เรากินอะไรเงี้ยแปลว่าการมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ย โอกาสที่ลูกจะตายสูงมากอยู่แล้วนะครับอันนี้คืออดีตนะแต่ปัจจุบันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าสมองเรายังคล้ายๆเดิมอยู่
แม่ก็ struggle เหมือนกัน
อือฮึ
แม่เลี้ยงเดี่ยวก็เดือด
อืม
ก็เหนื่อย That's why แม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงลูกโตได้คนก็จะแบบสรรเสริญเยินยอเพราะมันเหนื่อยจริงๆอะ
อืม
เลี้ยงเด็กอะ
ครับ ข้อที่3ที่ทำไมแม่ถึงแบบไม่อยากมีลูกต่อแล้วก็คือ ระยะเวลาที่แม่สามารถมีลูกได้มันจำกัด หมายถึงผู้หญิงทุกคนเนาะก็คือยิ่งเขาอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ไอ้รังไข่มันก็เสื่อมลงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ทั้งตัว ไข่เสื่อมลงลูกที่ออกมาก็มีโอกาสที่จะพิกลพิการมากขึ้น
พละกำลังในการเลี้ยงก็แย่ลง
อ่าฮะ และแถมในเชิงคู่แข่งด้วยนะเพราะว่ายิ่งเราอายุเยอะขึ้นเยอะๆใช่ป่ะสมมติเอ้ยเดี๋ยวฉันรอไอ้ลูกคนนี้ให้มันโตก่อน10ขวบเดี๋ยวฉันค่อยหาแฟนใหม่ตอนนั้น40แล้วเราจะไปแข่งกับเด็กอายุ22
Market share มันก็เปลี่ยนไป
<laughs> ประมาณนั้นเนาะเพราะฉะนั้นด้วยปัจจัยเนี่ยที่กล่าวมาเนี่ย3ข้อเนี่ย จึงทำให้ในอดีตเนี่ยผู้หญิงบางคนเลือกที่จะฆ่าลูกตัวเอง
หรือ ไอ้คันจะโดนทำร้ายก็ อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะปกป้องมากนะ
เพราะมันมีช้อยส์ที่ว่า ถ้าฉันปล่อยคนนี้ตายไป ลูกคนนี้ตายไปฉันมีลูกคนใหม่ ลูกคนใหม่มีโอกาสรอดมากกว่ามีคนช่วยเลี้ยงถูกไหม
ต้องบอกว่าในระดับจิตใต้สำนึกอีกเช่นกันไม่ใช่เขาคิดไปขั้นเป็นตอนว่าตายซะเถอะแกอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบนั้น
ครับผม
แล้วก็ ตอกย้ำเรื่องนี้ไปอีกว่าในหลายๆเคสที่ มีการทำร้ายลูกเลี้ยงอย่างรุนแรง
อืม
ไม่ว่าจะทางเพศหรือทางไหนก็ตามฝั่งอีกฝั่งอาจจะมีลูกอีกคนนึงอยู่แล้ว
อืม
เรื่องนี้มันเริ่มรุนแรงขึ้นเมื่อมีลูกอีกคน
อือฮึ
ณตอนแรกก็บางทีไม่ได้รักกันมากแต่ก็ไม่ได้ทำร้าย
อืม
ทีนี้พอมีลูกใหม่ปั๊บเกิดเขาเป็นประเภทแบบคนที่ต้องทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่าแล้วมีช้อยเป็นลูกเขากับลูกคนอื่น
อืม อืม
เขาทำลูกคนอื่น
อืม
มันก็จะเป็นแบบนั้นหลายๆเคสนะคะลองไปย้อนดูสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าตัวจะมีลูกใหม่ไปแล้วแหละ
ครับ อืมใช่ก็จริงๆอยากให้สังเกตอีกอันหนึ่งก็คือ คือปกติเราก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะแบบฆ่าทิ้งแบบเอามีดฆ่าหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่จะเห็นเป็นลักษณะการทิ้งมากกว่า
ไม่ดูแล
เช่นแบบ
ไม่ใส่ใจเท่าที่ควร
หรือเอาไปทิ้งเลยอะไปทิ้งตามถังขยะหรืออะไรซึ่งนี่เราเจอบ่อยซึ่งถ้าถาม
เวอร์ชันทิ้งเลยไม่เลี้ยง
เออ ซึ่งผมว่ากับแทบจะร้อยละร้อยนะ คือพ่อไม่
พ่อไม่รับ
ก็คือไม่มีพ่ออะ
เอาช่วงก่อนๆอ่ะคุณแม่วัยใสอ่ะแรกๆเนี่ยยังไงก็ทิ้ง
อืม อืม
ถังขยะแบบ เราอาจจะมีภาพในข่าวเป็นถังขยะสีน้ำเงินที่มีเด็กอยู่ด้วยซ้ำไป
อะฮะนั่นแหละ
ช่วงนั้นฮิตมากคลอดในห้องน้ำทิ้ง
อืม
มันใช้คำว่าฮิต
นั่นแหละ
แต่ก็เห็นได้บ่อย เลี้ยงไม่ได้ฮะพอง่ายๆ
ก็ จริงๆมันก็คือ ถ้าพูดถึงมันคือการฆ่าเนาะเพราะเด็กมันอยู่อย่างนั้นแค่วันเดียวมันตายแล้วนะถูกเปล่า
ก็ใจไม่แข็งพอที่จะฆ่าแหละ
เออ
แต่ก็ไม่ไหวละไม่เลี้ยงละกัน
ครับ
ก็อย่างที่จริงๆอ่ะพี่ปี
ก็
mention ไว้ในสคริปต์ แต่เราคิดว่าเราพูดเองดีกว่า
อืม อืม
โทษพ่อมันด้วย
<laughs>
พ่อมันทิ้ง พ่อไม่ช่วยเลี้ยง
ใช่ ว่าบางทีเราจะโทษแต่แม่ว่าเฮ้ยแม่ชั่วแม่เลวโอเคมันก็มีความมันก็โอเค ไม่ใช่ดีหรอกแต่ว่าผมว่า ด้วยสถานการณ์หนึ่งอะมันทำให้เขาเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ความรักต้องมีสองคนไงเด็กไม่ได้เกิดจากคนเดียวนะ
เออ เออสถานการณ์มันก็ทำให้เขาต้องตัดสินใจอย่างนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ง in some case ที่เราได้พบได้เจอมาเนี่ยฝั่งผู้ชายเขาดูแลด้วยนะรู้ปะ
ครับ หือเหรอ
ฝั่งผู้ชายเขาเอามาดูแลนะมีบ้านนึงจำได้เลยที่โดนพ่อเลี้ยงข่มขืน
อืม
ฝั่งผู้ชายเขาดูแลด้วยนะ
อืม อื้อฮือ
แบบฝั่งผู้ชายในเมนเลยนะ
อ
หรือืว่าแบบบ้านเนี้ยมันไม่ใช่สิผู้ชายเขาก็
ม
take care ให้เงินให้ทองแต่ว่าคนที่ดูแลเป็นหลักจะเป็นยายเป็นน้าอะไรอย่างเงี้ยดูอยู่ละ
อือฮึ อ๋อ อะฮะ
เอาลูกกลับไปเดือนสองเดือนโดนเลย
อืม
อย่างเงี้ยก็มีน่าโมโห
อืม
แต่ว่าเนี่ยแหละออมณตอนที่ได้ยินข่าวเรื่องเนี้ยบ่อยๆสิ่งที่ออมพูดเสมอคือเขาเลือกมาเกิด
ครับ
เขาขอเหรอ
<chuckles>
ทำกันเองทั้งนั้น
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยโอเคถุงยางมันไม่มีการคุมกำเนิดคือใช้ปลาหมึก
อืม
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่นะตอนนี้ถุงยางมียาคุมมี
<chuckles> อะฮะ
ได้โปรด
ครับ
มีลูกมาพร้อม ไม่ได้มีเด็กที่ไหนขอมาเกิด
<chuckles> เป็นข้อสรุป
ใช่
ตรงไปตรงมา
อย่าทำอย่างนั้นกับเขาเลยเพราะจริงๆความพร้อมมันก็พูดยากเหลือเกินเนาะมองอีกแง่นึงมีเงินก็ไม่พอ
อืม อือฮึ
ใช่ไหมคะแต่ว่าหลายๆครอบครัวที่โอเคไปตามคำลองของธรรมของสังคมเลยคบกันประมาณนึงความมั่นคงประมาณนึงแต่งงานอยู่กินกันมีลูกเนาะ
อืม อืม
ถึงเวลามันไปไม่ได้จริงๆอะ
อืม
แต่ถ้าคุณทำทุกอย่างถูกต้องอะครับอย่างน้อยคุณมีเงิน
อืม อือๆ
หรืออย่างน้อยมีญาติที่พร้อมจะโอบอุ้มค้ำชูเด็กมันก็จะไม่
อืม
ไม่ตกระกำลำบากไม่ไปตกที่นั่งที่จะถูกทำร้ายเพราะว่าใดๆก็ตามไม่ว่าจะโครงสร้างต่างกันยังไงทุกครอบครัวที่มีปัญหาในการทำร้ายลูกติดเนี่ย
ครับ
จน
อืมใช่ๆ
exactly เลยคือพ่อแม่ ไม่ค่อยมีการศึกษา
อือฮึ
ลำบาก
อืม
เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเด็กแบบเนี้ย
อืม ถ้าแบบมีตังค์แต่เลี้ยงเดี่ยวมันก็ยังพอไปได้นะ
แสดงว่าครอบครัวเขาก็ต้องประมาณนึงหมายถึงว่าไม่มีพ่อก็ยังมีคนอื่น
อา อะฮะ
เรียกคำว่ามีตังค์ก็อาจจะไม่ใช่เศรษฐีหรอกแต่ว่า เอาว่ามีการมีเด็กคนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องลำบากอะไรของบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เด็กอาจจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าอยู่กับพ่อแม่ด้วยซ้ำแต่ใดๆก็คือ
อือฮึ
เขาไม่ได้ขอมาเกิด <laughs> ทำให้มันถูกต้องเลยกว่าค่ะแล้วก็เพื่อที่ เพราะว่าการมีลูกจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเนาะมันก็เป็นวุฒิภาวะของพ่อแม่ด้วยแหละ
อืม
เพราะว่าอย่างที่พี่ปีเคยได้บอกว่า สมองส่วนหน้าของเราอะที่เป็นส่วนเหตุผลน่ะ
อืม
มันโตได้เรื่อยๆปะมันโตเต็มที่ถึง28
25
25อะซึ่งก็แปลว่าการมีลูกก่อนนั้นก็เสี่ยงเหลือเกิน
อืม
แล้วใครที่แต่ใดๆก็ตามเราก็รู้จักหลายคนที่ เขามีแล้วเขาดูแลได้ดีเลย
อืมอืม
คือแบบพวกคุณเก่งมากเว้ย
อืม
เพราะว่า under 25เลี้ยงตัวเองยังลำบากเลย
อืม
แต่ว่าพอ ถ้าคุณรับผิดชอบกับเด็กคนนี้ก็คือจริงๆมันสะท้อนความรับผิดชอบที่คุณมีกับตัวเอง
อืม
ด้วยนะคะ
จริงๆอยากคุยเรื่องนี้เพราะว่า มันมี อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องเสียทีเดียวเนาะ แต่แบบว่ามันจะมีงานวิจัยหนึ่งอะคือเขาใช้วิธีแจกเงินให้กับผู้หญิงที่คลอดลูกใหม่ทุกคนเลยนะ คือเขาแจกเงินแบบน่าจะประมาณ2หรือ3ปีอะก็คือแจกประมาณหนึ่งเพื่อ
เอาจนโตเลย
ใช่
เดินได้เลยแหละ
เออก็คือเขาบอกว่าการที่แจกเงินแบบเนี้ยทำให้ IQ ของเด็กอะสูงขึ้น
เชฟ
เออ
ก็มีเงินซื้อข้าวไง
ใช่มันเหมือนแบบมันไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรกับ ลูกมากอะไรเงี้ย
ก็ไม่ทุบลูกละหนึ่ง
อืม
มีอาหารดีๆให้กิน
อะฮะ ก็เสนอให้
ไม่ต้องละลายนมข้น
รัฐบาล <chuckles> เผื่อจะมีมารดาประชารัฐ
พี่ปีขำอะไรนมข้นหนูอะ
<laughs>
ละลายนมข้นอะ ก็เนี่ย ก็ถ้ารัฐบาล <laughs> กลับไปที่รัฐบาล ก็คือดูแลด้วย แล้วก็
เออถุงยางอย่าให้มันแพงมาก
อย่าให้มันแพงนะคุมราคาถุงยางถุงราคายาคุมกันหน่อยทำไมไปมาเหมือนเจาะข่าวตื้นเลยวะรายการเนี้ย
<chuckles> <laughs> โอเค
ก็คือ อีกอย่างนึง
ครับ
เราจะพูดอะไรวะ ถ้าใดๆเกิดได้ยินเสียงเด็กอุแวมี เห็นไอเด็กข้างบ้านมันเริ่มแขนเขียวๆพ่อมันเมามากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องชาวบ้านน่ะ
อือๆๆ
หลายบ้านนะ หลายบ้านเลยแหละที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเรื่องของเขาปะวะ
อืม
แต่ในขณะเดียวกัน ในฐานะแฟนรายการพี่หนุ่มกรรชัย
อืม
ดิฉันก็พบว่าหลายเคสที่ถึงมือเจ้าหน้าที่เนี่ยมันเกิดจากป้าข้างบ้านทั้งนั้นเลยที่แบบ
อืม อืม
ว่าทำไมมันตัวเขียวจังวะทำไมบ้านนี้เขาสอนการบ้านกันเสียงดังป้าข้างบ้านล่ะฟังก์ชันคือแบบนี้เว้ย
อืม อืม
คือแบบสอดส่องในกรณีที่มันไม่ปกติจริงๆแบบ มีหลายคนนะมีหลายคนไปออกรายการหนุ่มกรรชัยกันคือโคมันเนี่ยป้าเห็นว่าเขาสอนการบ้านกันเสียงดัง
อืม อา
แล้วทำไมต้องไปด่ามันขนาดนั้นอย่างเงี้ยนี่มีไงป้าออกซิโทซินยังทำงานอยู่
อ๋อ <chuckles>
ก็มีเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้ไปอินโวลแล้วก็รอดมาได้
อาๆ
อย่างเงี้ยต้องคนในบ้านหรือว่าครอบครัวหรืออะไรอ่ะถ้าเรารู้ว่าเด็กจะเป็นอย่างที่พี่ปีบอกว่าเขาใช้รัฐบาลเฝ้าระวังเนาะ
ครับ
บ้านเราก็ เริ่มต้นที่ตัวเอง <laughs> ก็คือถ้าเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีวงจรอันไม่ปกติเกิดขึ้นในบ้านบ้านนี้เขาพ่อแม่เลิกกันลูกมันอยู่ยังไงอย่างเงี้ย
<chuckles> อืม
ก็เป็นหูเป็นตานิดนึง
ครับผม
มันเพิ่มโอกาสรอดให้เด็ก
อืมก็ดูแลตัวเองนะครับ
ในเมื่อรัฐบาลเขาไม่ดูแลเราเนาะ
<chuckles>
ก็ <laughs> กลับมาพบกับเจาะข่าวตื้นได้ไหม
ไม่ใช่ <chuckles>
จริงๆนะมาแล้วหรอกหนูก็รู้สึกว่าหนูพูดจาเหมือนจอห์นวินยูเลย
<chuckles>
โอเค
โอเค
กลับมาพบกันใหม่ใน EP ต่อไปแล้วก็ดูแลบุตรหลานของท่านและเด็กๆรอบๆบ้านด้วยนะคะ
โอเคครับ
มีลูกมาพร้อมค่ะอย่าลืม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ